มา กุ้งไข่ <laughs> ได้ไข่อยู่นะคะทุกคน อันนี้ตัวใหญ่มาก มาคนเดียวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆอร่อย อยากจะกิน หอยนางรม คือมันตัวใหญ่มาก ดูดิ หอยนางรมตัวใหญ่มาก ฉันมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะทุกคน ตัวใหญ่อะมันตัวใหญ่เท่ามือฉันเลยนะ ดูดิ
Ouais, il m'a dit,
ได้กินนะคะทุกคน ตัวใหญ่มาก
Je sens pas que tu chies des panards. Hein.
นี่ตีแบบนี้เลยนะ กินนะ กินแล้วนะ เนื้อฟูมาก กระเด็นเข้าเสื้อแล้ว เนี่ยเข้าเสื้อกู ไปละ กินไม่รอละ เนื้อฟูมากเพื่อนๆไม่โกหกเนื้อฟูหวาน ฉันมาเพื่อสิ่งนี้ แล้วก็หอย โอ้แล้วมันกินลำบากเหมือนกันนะเนี่ย ฉันต้องเคาะแบบนี้เลยจ้ะ มันกระเด็นไปถูกตาโต๊ะข้างๆมาแบบ บอกเลยว่า งานนี้ อร่อย อันนี้อยู่แถวบ้านนะคะ เดินกลับบ้านนั่งรถเดี๋ยวนี้เลิกงานนั่งแท็กซี่มา แล้วทีนี้กินอิ่มแล้วก็เดินกลับบ้านนะคะ เดินไป15 นาที นี่ ฉันขอกินแบบจุๆคนเดียว นานแล้วนะไม่ได้กินซีฟู้ดเป็นปี ไม่ใช่เขาเรียกอะไรไม่ได้กินบุฟเฟ่ต์อะเป็นปีแล้วนะ